สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคณาอีกแล้วนะคะ ในลุคนี้ขาวๆเสื้อขาวนะคะ หลังจากที่เห็นไปตามต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะมาทำ microneedling กันก็คือเลือดสาดเลยนะคะ วันนี้ขอขอบอกตรงๆนะคะ อ่าโอเค microneedling คืออะไร อันนี้เดี๋ยวคุยกันก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นหัตถการหรือเป็นสิ่งที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหรือ จริงไม่ต้องเชี่ยวชาญมากก็ได้ แต่ว่าคุณควรแบบไปรับบริการที่คลินิกก่อนถึงจะแนะนำให้ทำเอง แต่ว่าถ้ากล้าพอทำเองก็ทำได้ เพราะเรารู้สึกว่าเราทำเองแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นนะคะ ถามว่า microneedling คืออะไร microneedling ก็คือเป็นการใช้เข็มที่เล็กมากๆนะคะ จิ้มเข้าไปบนใบหน้า ถามว่าช่วยเรื่องอะไร หนึ่ง ช่วยเรื่องกระจ่างใส ช่วยในเรื่องของหลุมสิว มันจะเป็นการไปเซาะผังผืดใต้ใต้อ่า ใต้พื้นผิวของเรานะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก่อนหน้านี้หากคุณวิดีโอดูวิดีโอของเรานะคะ ก็อาจจะเห็นว่าเออบางมุมบางแสงบางอะไรเราอาจจะยังมีแบบพื้นผิวบนใบหน้าที่มันไม่เท่ากันกันบ้างนะคะ ก็เกิดจากการที่ก่อนหน้านี้สมัยเรียนเราเคยเป็นสิวสเตียรอยด์แล้วมันอักเสบมาก แล้วมันทำให้การที่ผิวหน้ามันได้รับความเสียหายจากสิวที่อักเสบขนาดนั้นน่ะ พื้นผิวชั้นใต้ผิวอ่ะมันสร้างผังผืดขึ้นมา และผังผืดเหล่านั้นอ่ะมันเรียงกันไม่เป็นชั้น มันก็เลยทำให้เกิดหลุมสิวนะคะ ซึ่งการใช้ microneedling เนี่ยจะเป็นการไปเอาเข็มมาไปเซาะหลุมสิวเหล่านั้น แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยพอรู้สึกพอได้รู้แล้วว่า เอ้ย ร่างกายได้รับความเสียหายแล้วต้องรีบสร้างคอลลาเจนขึ้นมาเพื่อที่จะไปรักษาแผลเหล่านั้น มันก็จะทำให้ผิวนั้นฟูขึ้นมานั่นเองค่ะ ประโยชน์ของ microneedling นะคะ มีหลายอย่างก็อาจจะช่วยในเรื่องของอย่างผู้ชายเนาะ ถ้าเข้าวัยแบบ สามสิบ แล้วอะไรเงี้ย ผมก็จะเริ่มร่วง ผมก็จะเริ่มเริ่มบางนะคะ กระหม่อมบริเวณนี้นะคะ เราเคยเห็นยูทูบเบอร์ต่างชาติ เขาก็ใช้ microneedling นี่แหละค่ะ ลงบริเวณหัวของเขา เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของกระตุ้นให้หนังศีรษะเนี่ยสร้างสร้างสร้างเส้นผมขึ้นมา กระตุ้นให้ผมโตไวขึ้น ซึ่งมันก็ได้ผลนะ แล้วก่อนหน้านี้เราก็ได้เจอคนไข้หมายถึงว่าลูกค้าของเราที่มารับบริการคลินิกของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้ microneedling เหมือนกันทั้งตัวเลย คือมันสามารถช่วยในเรื่องของอ่ะ stretch mark ก็คือรอยแตกลายหลังคลอดอะไรงั้นด้วยก็ได้ หรือช่วยเรื่องเซลลูไลท์ก็ได้ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ มันก็ต้องทำเป็นประจำแล้วต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็แนะนำว่าให้มีประสบการณ์ แล้วก็ให้มีความระมัดระวังหน่อย เพราะมันเป็นการใช้เข็มนะคะแล้วเราจะสามารถซื้อเครื่อง microneedling เนี้ยได้ที่ไหน อันนี้ก็คือคณาลองไป search ดู คืออันนี้เล่าก่อนเนาะว่าเราอ่ะเคยรับบริการกับคลินิกแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้ ซึ่งเราทำมา กับคลินิกนั้น คือเราซื้อเป็นคอร์ส คอร์สหนึ่งมีหกครั้ง เราซื้อไปสองคอร์ส เราลองไปแล้วครั้งสองครั้ง ซึ่งเรายอมรับจริงๆว่ามันตอนแรกอะมันดูน่ากลัว เพราะว่ามันแบบอู้เลือดออกแบบทั้งหน้าเลยนู่นนี่นั่น แต่ว่าหลังจากที่ทำไปแล้ว เรารู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆ มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ แต่อย่างที่บอกนะคะ มันต้องทำต่อเนื่อง แล้วทำได้แค่เดือนละครั้งเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำถี่เกินไป เพราะว่าน่าจะต้องพักด้วยนะคะ เราเคยไปทำที่คลินิกแห่งหนึ่ง แล้วเราก็ซื้อไปสองคอร์ส แล้วเรารู้สึกว่าเออก่อนหน้านั้นเราอยู่ที่นครราชสีมาปากช่องเนาะ แต่ตอนนี้เรา move มาอยู่กรุงเทพแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะหาคลินิกที่มีหัตถการเนี้ยยังไง แต่พอเรา search คำว่า microneedling ดูใน YouTube อะ มันก็มีคนที่ทำเองกันเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อน คุณสามารถทำเองได้ที่บ้าน ถ้ากลัวก็แนะนำว่าให้ไปลองทำที่คลินิกบางที่ก่อน แต่ว่าถ้ากล้าพอก็คุณสามารถทำตามที่ดิฉันบอกได้ โอเคนะคะสำหรับ microneedling นะคะ ถ้าคุณ search ไม่ว่าจะตามแหล่งช้อปปิ้งหรือเว็บช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าแบบอินเทอร์เน็ตนะ มันก็จะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า ด็อกเตอร์ Pen นั่นเองนะคะ ด็อกเตอร์ Pen เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแทบจะเป็นแบรนด์เดียวเลยมั้งที่ทำเครื่องมือของ microneedling ซึ่งเราก็ไปซื้อมาในสนนราคาประมาณพันกว่าบาทนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออในเมื่อมันเป็นหัตถการที่ไม่ได้ดูยุ่งยาก เราก็สามารถทำเองได้ เราก็เลยทำมาแล้ว อันนี้ทำด้วยตัวเองมาแล้วนะสองครั้ง วันนี้ก็เลยจะมาทำให้คุณผู้ชมดูนั่นเองค่ะ เราก็ซื้อมาแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะ อันนี้ก็คือ microneedling ของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรุ่น อ่า เอ็ม แปด เอส นะคะ ถามว่าภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็แกะกล่องออกมานะคะ ข้างในก็จะมีกล่องพลาสติกให้แบบนี้ ซึ่งก็สวยงามสามารถเก็บได้นะคะ เปิดกล่องออกมาเนี่ยมันจะมีปุ่มกดเงี้ย ปึ๊บ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลย ทาดา จริงๆเมื่อกี้เราแอบเปิดไปแล้วแหละ แต่ว่าในกล่องเนี่ยก็จะมีอันนี้ใส่มาให้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้คือตัวปากกาเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ ด็อกเตอร์ Pen ถูกด้านไหมเอ่ย น่าจะถูก <laughs> นะคะ แล้วเขาก็มีปลอกมาใส่ให้ แล้วในนี้ก็จะประกอบไปด้วยอ่ะคู่มือนะคะ คู่มือก็จะเป็นแบบนี้ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษ ก็จะมีแต่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาแบบเยอรมัน ภาษาอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คู่มือเนาะ และเขาก็แถมเข็มมาให้ด้วยทั้งหมดสามเข็ม เราใช้ไปแล้วสองเข็ม แล้วเราก็ซื้อ spare มาอีกห้าเข็มนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะแก้ปัญหาในส่วนของหลุมสิว เราแนะนำให้ใช้เป็นอ่าสิบแปดเข็ม คือมันจะมีทั้งหมดอะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า คือด้านหลังอะมันจะบอกว่าในเนี้ย ในเข็ม ใน ในตัวเนี้ยมันจะมีเข็มทั้งหมด อ่า กี่เข็มเนี่ย มันก็จะเป็นตรงเนี้ยค่ะ ในเข็มมันจะอยู่ในนี้ ก็เราเลือกใช้ สิบแปด เข็มนะคะ ถามว่าทำไมใช้ สิบแปด เข็ม เพราะว่าถ้าคุณต้องการเข็มที่มันมีความ สามารถเซาะเซาะผังผืดได้เราแนะนำให้ใช้เข็มที่มีปริมาณน้อย ถ้าคุณต้องเอาจะต้องการที่จะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของหลุมสิวเราแนะนำให้ใช้ สิบหก เข็ม สิบแปด เข็ม และ ยี่สิบ เข็มประมาณนี้พอ ถ้าเข็มที่ถี่เกินไปมันเหมาะสำหรับการใช้ทำแบบ พวก บี บี Glow อะค่ะ ที่ทำให้แบบ เติมสีลงไปบนใบหน้าอะไรทำนองนั้น ซึ่งมันเป็นหลักการเดียวกันนั่นเองค่ะ จริงๆอ่ะเราก็คงเคยเห็นเนาะก่อนหน้านี้มันก็จะมีที่ดังๆหน่อยเป็นกระแสช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Pico Laser เนาะซึ่งมันก็เป็นหลักการคล้ายๆกัน เป็นการที่ทำให้ผิวนั้นเกิดความเสียหายได้รับ damage ร่างกายก็จะมีกระบวนการฟื้นฟูตัวเองด้วยธรรมชาติทำให้หน้า brightening ขึ้นทำให้หน้าตื้นขึ้นทำให้หน้าฟูขึ้นนั่นเองมันก็เป็นหลักการเดียวกันแต่อันนั้นเป็นเลเซอร์ส่วนอันนี้เป็นเข็มนั่นเองค่ะ ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่ก็อันนู้นอาจจะมี benefit ดีกว่านิดหน่อยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราทำอันนี้มาแล้วมันทำง่ายทำเองได้ไม่เสียตังค์เออประหยัดโอเคนะคะ สิ่งแรกที่คุณต้องมีนะคะ แน่นอนค่ะ คุณก็ต้องมีปากกา อันนี้เราไปซื้อมาจาก Shopee ก็ราคาพันกว่าบาท คุณสามารถ search หาได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเลยนะคะอ่ะมีปากกาแล้วไงต่อก็ต้องมีนี่เลยค่ะสำคัญมากอ่า numbing cream ก็คือยาชาเป็นยาชาแบบทาเนาะก็ถ้าคุณต้องการที่จะ แก้ไขปัญหาที่ระดับลึกหน่อย จริงๆมันก็สามารถใช้แบบไม่ต้องใช้ยาชาได้แต่ต้องแต่ต้องปรับเข็มให้ไม่ต้องลึกมาก ก็สามารถใช้กับไม่ต้องใช้กับยาชาได้ แต่ว่าถ้าต้องการที่ระดับลึกหน่อยเราแนะนำไม่ใช้ยาชา เพราะมันจะค่อนข้างก็ก็สะดุ้งอยู่เหมือนกันนะคะ มียาชาแล้วมีอะไรอีก มีน้ำเกลือนะคะสำหรับเช็ดทำความสะอาดพวกคราบเลือดต่างๆ ที่มันอาจจะไหลได้ระหว่างที่คุณทำนะคะ และก็มีแอลกอฮอล์สำหรับแช่เข็มก่อนที่จะเอาไปจิ้มบนใบหน้านะคะ ควรแช่ไว้สัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ นาทีราวๆนี้ก่อนที่จะนำมาจิ้มบนใบหน้านะคะ แล้วมีอะไรอีก อันนี้เป็นเซรั่ม อันนี้เป็นของ L'Oreal Revitalift เนาะ เป็น Hyaluronic Acid ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูแบบพวกผิวแบบไม่เรียบเนียนทำให้ผิวนุ่มฟูเด้งนู่นนี่นั่นนะคะ แต่จริงๆอ่ะอ่าถ้าคุณดูรีวิวของคนอื่น หรือกูรูท่านอื่น หรือ beauty blogger ต่างประเทศเขาจะใช้ไอตัวสเต็มเซลล์แต่เรารู้สึกว่าเซรั่มตัวนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วเราหลังจากที่เราใช้อ่ะมันก็มันโอเคเลยนะเรามันมันทำให้แบบฟูขึ้นแล้วหาซื้อง่ายกว่าสเต็มเซลล์ด้วย แล้วก็ถ้าคุณมีถาดหรือแบบถ้วยเล็กๆ ก็แนะนำว่าให้ให้เตรียมไว้ก็ได้จะได้เทน้ำเกลือเทแอลกอฮอล์ใส่เวลานั้นจะใช้ง่ายสำลีนะคะก็เป็นสำลีแผ่นแบบนี้หาซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปสำลีแผ่นหรือสำลีก้อนก็ได้เอาแล้วแต่สะดวกเพราะว่ามันก็ต้องเช็ดยาชาเช็ดนู่นเช็ดนี่ออกเช็ดคราบเลือดอะไรอย่างนี้นะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นมาร์กหน้า ตัวนี้ก็เป็นตัว L'Oreal Paris เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ Instant Glowing Serum Mask นะคะ มันจะมีตัวที่เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราหาไม่เจอเราก็เลยซื้อเป็นรุ่นนี้มาแทน เพราะเรื่องนี้รุ่นนี้จะใช้อาจจะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสนั่นเองค่ะ สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าหา mask ตัวที่แบบ match กับตัวนี้ได้ก็น่าจะดี เพราะมันช่วยเรื่องของฟื้นฟูผิวให้ดูสม่ำเสมอยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ข้อห้ามเลยนะคะก็คือ ถ้าทำไปแล้วอย่าใช้พวกวิตามินซีหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับกรด มันจะทำให้ใบหน้านั้นที่ถูกทำลายมาแล้ว ถูกทำลายหนักเข้าไปอีกนะคะ แนะนำให้ใช้พวกปลอบประโลมผิวเช่นอะโลเวล่าเจลเย็นๆอะไรพวกนี้ค่ะ พวกปลอบประโลมผิวแบบมอยเจอไรเซอร์เพราะว่าหลังจากทำอะไปประมาณ สองสาม วันผิวอาจจะลอกหรือแห้งได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ใช้พวกนั้นได้ แล้ววันถัดมาก็แนะนำให้ทาครีมกันแดดโบกไปด้วยนะคะ เพราะว่าสำคัญมากแล้วก็พยายามอยู่ในร่มเนาะอย่าออกแดด อธิบายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการล้างหน้าแล้วก็ไปเตรียมตัวทายาชา เพื่อที่จะทำสิ่งสิ่งนี้ microneedling กันค่ะ เดี๋ยวเราขอว้าไปแป๊บหนึ่งขอไปล้างหน้า ทายาชาแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเออลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าจะทำอันนี้ให้แนะนำให้ซื้ออ่าฟิล์มที่ใช้แบบแปะอาหารเอามาแปะยาชาด้วยนะคะ ถ้าใครเคยเข้าคลินิกเป็นประจำก็น่าจะรู้เลยว่าวิธีเขาแปะยาชาเป็นประมาณไหนนะคะ ก็จะเป็นอ่าทายาชาลงไปก่อน ทาเสร็จปุ๊บก็จะแปะด้วยแผ่นฟิล์มประมาณนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ยาชามันระเหยออกไปเนาะ มันก็จะซึมเข้าผิวเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะโอเค ขั้นตอนการทำนะคะ อันนี้เป็นเข็มที่เราแกะออกมาจากซองเมื่อกี้เนาะนำไปแช่แอลกอฮอล์ก่อนประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ตากเขาให้แห้งนะคะ ตากเขาให้แห้ง อันนี้ก็น่าจะแห้งประมาณหนึ่งแล้ว แต่เราก็ตอนเราทำมันก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นหรอก เราก็เอามาทำเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะ เออลืมบอกไปว่าอันนี้มันจะเป็นอ่าเป็นแบบระบบชาร์จนะคะ ก็จะสามารถต่อสายชาร์จได้ก็จะเป็น Type C ทั่วไปเลยนะคะ อย่างนี้ ต่อชาร์จแล้วมันก็จะมีไฟขึ้นนะคะว่าอ่าแบตเตอรี่เต็มหรือยัง มันก็จะขึ้นเป็นตัว F ถ้า F แล้วก็แปลว่า full ใช้งานได้ แต่จริงๆอ่ะก็สามารถเสียบอ่าปลั๊กชาร์จ แล้วก็ทำอ่าทรีทเมนต์ไปด้วยได้เหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่า ชาร์จเต็มสำหรับทั่วหน้ามันก็โอเคแล้ว ทำทั้งหน้ามันก็ประมาณแบบ ถ้าทำแบบไม่คุยเลยก็ประมาณ สามสิบ นาที อันนี้คณาก็แปะทั่วหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำทั้งหน้าแล้วก็ลงมาบริเวณคอด้วย แล้วก็จะเลยไปผมหน่อยนึงด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยในเรื่องของลูกผมบริเวณนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าสาวสองอย่างเรา สาวประเภทอย่างเรากระหม่อมตรงนี้จะชอบบางนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะขึ้นไปบริเวณนี้ด้วยนะคะอ่ะโอเค อันนี้ก็คืออ่า ด็อกเตอร์ Pen นะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะนำเข็มตรงนี้นะคะ เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นเข็มอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เนี่ย มันจะมีเข็มอยู่ข้างใน ซึ่งเป็นเข็ม สิบแปด นะคะ วิธีใช้ก็คือใส่ไปได้เลยนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็หมุนนะคะ ให้ตรงล็อก นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ด็อกเตอร์ Pen อันนี้ทีนี้มาดูกันนะคะว่าตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีระดับ ความลึกของปากกาเนาะ ซึ่งตอนนี้มันจะอยู่ที่ศูนย์ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มนะคะ เราแนะนำว่าให้ไล่ระดับไปก่อน อย่าเพิ่งเริ่มด้วยความลึกที่สุดก่อน ปกติคณะเริ่มจะเริ่มที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะเป็นความลึกของเข็มเนาะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า เริ่มต้นด้วย ศูนย์จุดห้า แต่จริงๆอ่ะเราทำจนชินแล้วเราก็จะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าจะไป หนึ่ง มิลเลยนั้นก็อาจจะเจ็บหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าช่วงแรกยาชามันยังชาอยู่ แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเริ่มเจ็บขึ้น เพราะว่าผิวมันได้รับความเสียหายแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูนะคะ วิธีใช้นะคะ ก็แค่กดปุ่มค้างค่ะ นี่ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วมันก็จะมีตัวเลขบอกนะคะ อันนี้เป็นระดับที่หนึ่งเนาะ มันก็จะมีระดับไล่ให้ดู ระดับสอง ระดับสาม สี่ ห้า หก จะ จะได้เร็วสุดทั้งหมด หก ระดับ อันนี้เป็นความถี่ของเข็มเนาะ ถามว่าความถี่ต่างกันยังไง ก็จริงๆมันก็แล้วแต่ถ้าคนชอบความถี่มากมันก็จะได้เรื่องของเวลาเราวนเข็มอย่างเงี้ย มันก็จะได้วนได้ทั่ว แล้วเข็มมันจะได้แบบทิ่มทีๆ มันก็จะไม่เจ็บมาก แต่เวลาคณะทำจะคณะจะใช้วิธีอ่ะกดเอาซะมากกว่า กดเอาแล้วมูฟตำแหน่งเอาจะเป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วเราจะใช้ความถี่อยู่ที่ สี่ถึงหก ราวๆนี้ บางทีก็สาม แล้วแต่อารมณ์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ในส่วนของปากกาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ ศูนย์จุดห้า ละกัน หรือจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลย ก็ได้ เราทำจนชินแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มเป็นบริเวณบริเวณไปเนาะ ซึ่งบริเวณที่มันจะเจ็บอะน่าจะเป็นช่วงหน้าผาก เพราะว่ามันเป็น มันใกล้กับกระดูกที่สุดเนาะ มันก็เลยจะเจ็บมากนะคะ ก็แนะนำว่าให้ค่อยๆลอกออกทีละด้าน อย่าเพิ่งเช็ดทีเดียวหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อ่า ความชามันจะหายไปนะคะ ก็ค่อย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากแก้มข้างนี้ก่อน เพราะบริเวณแก้มนั้นไม่ได้เจ็บมากเท่าไหร่นะคะ แนะนำนะคะ ซื้อยาชานะให้เลือกความเข้มข้นของยาชา แล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นระดับที่เจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ลืม อันนี้ลืม ลืมดูข้างกระปุกเมื่อกี้เอาไปเก็บแล้ว น่าจะเป็นระดับเจ็ดนะ ลองถามร้านขายยาก็ได้ค่ะ มันจะมีระดับความชาของยาชาอยู่ แนะนำให้เอาระดับที่มันแบบ ค่อนข้างชาแล้วใช้ใน ในเว medical ทั่วไปนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็จะมียาชาที่มันอ่อนมากๆอยู่อาจจะเจ็บ แต่ว่าถ้าไม่มาอยากใช้แค่แบบว่าเออเพิ่มความกระจ่างใสให้ใบหน้าไม่ได้ต้องการเอาลึกถึงหลุมสิวมาก ก็ใช้แค่ระดับยาชาที่ไม่ต้องชามากก็ได้ค่ะ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง L'Oreal Revitalift กันนะคะ ก็จะเป็นขวดสีม่วงๆแบบนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ความไฮยาลูโรนิกอะเนาะ เราก็จะมาป้ายบนนี้เลย นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้เซรั่มเหล่านี้เลย มันก็จะมีความแบบ มันก็จะมีความฝืดนิดนึง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ควบคู่กับเหล่านี้นะคะ ทาไปนิดนึง แล้วเราก็มาเปิดเครื่อง อ่า ด็อกเตอร์ Pen ตัวนี้นะคะ โอเค อันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ เริ่มเลยค่ะ เราจะเริ่มกับบริเวณนี้นะคะ ขอเพิ่มความ เราไปหนึ่งดีกว่า อยากดูว่ามันจะเจ็บมากไหม อันนี้เข็มลงไปหนึ่งมิลนะคะ เราแนะนำว่าให้ทำแบบกดเอาจะดีกว่า แต่ถามว่าวนได้ไหม วนได้ แต่แนะนำว่าให้ใช้ระดับเข็มที่ไม่ลึกมาก เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเกิดความแบบ damage เยอะเกินไปถ้าหากวนนะคะ ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า กำลังโอเค สามารถวนได้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองวนให้ดู อันนี้เดี๋ยวลดความ ความลึกของเข็มลงมาก่อน แล้วก็ขอเพิ่มเจ้าตัวเซรั่มหน่อย เพราะว่ามันจะได้วนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แต่เราขอกลับไปใช้วิธีกดดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่ามันน่าจะเห็นผลเยอะกว่านั่นเอง แล้วก็ระวังบริเวณตานะคะ ไม่ควรเข้าใกล้ตามากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราขอเพิ่มไประดับหนึ่งเมื่อกี้ก่อน เนี่ยบริเวณนี้มันจะใกล้กระดูก มันก็เลยจะรู้สึกเซนซิทีฟมากกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้ค่ะ แนะนำให้ลดระดับความลึกของเข็มมาหน่อย แต่ว่าถ้าตรงแก้มตรงนี้ไม่มีปัญหาไม่เจ็บมาก กำลังโอเค ปัญหาของคณะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันยังเคยเป็นผังผืดที่มันจากการอักเสบของสิวก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วเราก็มีรูขุมขนบริเวณตรงนี้ ค่อนข้างเยอะ เราก็จะเน้นบริเวณนี้เป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเวลายิ้มอะแล้วเวลาเราแต่งหน้าแป้งตรงเนี้ยจะชอบตกร่อง แนะนำว่าจี้ได้มันจะได้ช่วยฟื้นฟูไอ้ร่องตรงนั้นให้ตื้นขึ้นนะคะ เนี่ยบริเวณนี้ทำหนึ่งมิลได้สบายๆก็จิ้มไปเลยค่ะ ข้อดีของการทำเองอ่ะก็คือมันจะดีตรงที่ว่าเรารู้ว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหนจุดบกพร่องของเราอยู่ตรงไหนตรงไหนที่เรารู้สึกว่าหลุมมันลึกมากเราก็สามารถเน้นได้เลย แต่บางทีไปทำกับคลินิกเขาก็จะรู้สึกแบบกล้าๆกลัวๆหน่อยนึง เพราะว่ามันก็ต้องยอมรับว่าเป็นหัตถการที่ค่อนข้างเป็นทรีทเมนท์ที่ค่อนข้างแบบน่ากลัวอยู่เหมือนกัน และกลัวแบบลูกค้าเจ็บอะไรทำนองนี้นะคะเนี่ยมันก็จะแดงแบบนี้คล้ายๆทำพิโคเลย ถ้าใครเคยทำพิโคนะคะ เป็นหลุมสิวอย่างเรานั้น เห็นหน้าแดงๆแบบนี้รู้สึกมีความสุขมาก ซาดิสเหรอ <laughs> ไม่ใช่ แต่เรารู้สึกว่าหลังจากนี้ประมาณสามวันอ่ะ มันจะฟูเด้งแล้วสวยแล้วแบบถูกต้องมาก แต่ไอตัวสเต็มเซลล์อ่ะมันจะค่อนข้างเหนียวเป็นพิเศษเลยนะคะ เหนียวกว่าไอเซรั่มตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้กับ microneedling อ่ะ มันก็จะวนได้ง่ายมากกว่า เดี๋ยวเราขอลดเข็มหน่อยนึงเป็นเจ็ดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า พอ บางทีกลับไปซ้ำจุดเดิมอาจจะเจ็บหน่อยนะคะ เพราะว่ามันได้รับการเปิดเปิดแผลแล้วอะมันโดนเข็มไปแล้ว พอไปซ้ำอาจจะเจ็บหน่อย เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้รีบทำหมายถึงว่าให้รีบทำแบบว่าบริเวณนั้น ถ้าอยากจะทำลึกก็รีบลึกไปเลย แต่ถ้าอยากจะไม่ลึกก็ไม่ต้องลึกมากนะคะ เพราะว่าถ้ากลับไปซ้ำแล้วมันจะแบบอาจจะเจ็บ แล้วก็ถ้าใครเป็นสิวนะคะ ก็แนะนำว่าให้เว้นบริเวณสิวไว้ ไม่งั้นมันจะก็จะจะไปสร้างการอักเสบมากขึ้นนะคะ แต่ตอนที่เราไปทำที่คลินิกอะเราบอกพนักงานที่ทำทรีทเมนต์ให้เราอะบอกว่าพี่เน้นได้เลยนะคะ เต็มที่ได้เลยไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะบางคนก็ทำเบา บางคนก็ทำแรง แต่เราขอบอกนะบางทีแบบยิ่งหน้าแบบได้รับความเสียหายมาก หรือว่าทำค่อนข้างเจ็บหน่อยอะผลลัพธ์จะค่อนข้างดี เพราะอย่างที่บอกอะเนาะพอมันเสียหายมากร่างกายมันก็จะเร่งกระตุ้นให้สร้างคอลลาเจนขึ้นมามากขึ้น มันก็จะดีสำหรับใครที่ถามว่าคนเป็นคีลอยด์ง่าย แนะนำให้ทำไหม เรารู้สึกว่าก็ถ้าอยากลองเราแนะนำให้ลองสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็สังเกตอาการ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดคีลอยด์จริงๆ มันก็มีโอกาสเกิดได้น้อย เพราะมันเป็นการสร้างแผลเล็กๆ มันไม่ได้เป็นการสร้างแผลที่ใหญ่มากขนาดนั้น อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าแบบสำหรับคนเป็นคีลอยด์ง่ายแค่แบบอะไรสะกิดขนาดนี้แล้วมันจะขึ้นแบบขนาดไหน แต่เราก็เคยเห็นลูกค้าของเราที่เขาอะบอกว่าเป็นคีลอยด์ง่าย แค่แบบยุงกัดแล้วเกาแล้วเป็นแผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยคีลอยด์ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาเป็นแบบเต็มตัวเลยโดยเฉพาะบริเวณแบบช่วงตรงกลางของหน้าอกตรงเนี้ยเขาเป็นเต็มเลยหลายก้อนเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะคนเป็นง่ายมันก็เป็นง่ายจริงๆ ถ้าใครอยากลองแนะนำให้ลองแบบซอฟต์ๆไปก่อนแล้วก็สังเกตอาการอาจจะใช้เข็มแค่ระดับแบบ ศูนย์จุดสองห้า แค่นั้นพอแล้วก็สังเกตอาการหลังจากทำไปแล้วเออมีอะไรผิดปกติไหมเรารู้สึกว่าเออ ศูนย์จุดสองห้า ไม่น่าจะสามารถทำให้แบบเกิดคีลอยด์ได้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะก็ลองกันไปก่อนนะคะทุกอย่างลองได้แต่ถ้ารู้สึกกลัวเลยก็ไม่ต้องทำจบคือระดับเข็มลึกๆอะค่ะเราจะเน้นบริเวณแบบใบหน้าแต่ว่าถ้าเลยกรอบหน้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะปรับระดับความลึกของเข็มลงเพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ต้องเจ็บมากนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ทายาชาไม่ถึงบริเวณแบบข้างล่างแบบกรอบหน้าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวนี้มันสามารถทำคอได้ด้วยนะคะเนี่ยริ้วรอยตรงคอบริเวณเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันมาทำตรงคอและเหนียงกันค่ะอันนี้เราลดมาเหลือประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะก็จะเน้นบริเวณแบบลายหมายถึงว่าเส้นเนี่ยตรงขอบคอเนี่ยบริเวณนี้นะคะตรงลูกกระเดือกก็ระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บริเวณบางส่วนของใบหน้าที่โดนเข็มไปอ่ะอาจจะเกิดการตกสะเก็ด เช่นบริเวณแบบจมูกหรือแบบบริเวณใกล้ๆจมูกอะค่ะ รอบจมูกใกล้ๆอะค่ะ อาจจะมีตกสะเก็ดบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะมากนะคะ คือมันไม่ใช่เป็นเหมือนแผลแบบ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเนาะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่บริเวณหน้าผากนะคะ แนะนำให้ใช้เข็มระดับที่ ไม่ลึกมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นชิดกระดูกเนาะ มันอาจจะเจ็บได้นะคะ จริงๆอ่ะเราอยากกดนะ แต่เรารู้สึกว่าบางทีมันก็ช้า ก็เลยใช้วิธีแบบ ถูเอาเลยก็ได้ ลากเอาเลยก็ได้ จะได้เร็วดี เราทำหน้าผากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่บริเวณลูกผม แต่อันเนี้ยมันไม่โดนยาชาเนาะ ก็จะแนะนำว่าให้กดลงเบาๆ แล้วก็ใช้ระดับเข็มที่ต่ำๆหน่อย เช่น ศูนย์จุดสองห้า นะคะ เพื่อที่จะได้แบบลูกผมจะได้เกิดนะคะ ก็มากระตุ้นด้วยการใช้เข็มนั่นเองค่ะ โอเค แล้วเราจะมาทำจมูกกัน แล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วสำหรับ microneedling วันนี้นะคะ จมูกก็แนะนำว่าให้ใช้ต่ำๆนะคะ เพราะว่าบางคนเนาะก็อาจจะมีซิลิโคนแบบเรานะคะ ก็อาจจะ มันอาจจะไปกระทบกระทั่งซิลิโคนได้ ก็ให้แนะนำว่า อ่า ไม่ต้องใช้ระดับที่แรงมากนะคะ นะคะ ก็บางทีก็อาจจะเห็นแบบสิวเซียนหรือไขมันแบบติดมากับ เข็มตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบสิวเซียนนะคะ ที่อยู่บริเวณจมูกแล้วมันติดมาด้วยนะคะ ก็แนะนำให้กดลงเบาๆนะคะ โอเค แล้วนี่ก็เป็น <laughs> หลังจากทำทันทีนะคะ อันนี้ก็มีการแบบทาเซรั่มอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของเข็มนะคะ แนะนำให้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อมันแบบเกิดอาการติดเชื้อนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่แนะนำให้กลับนำมาใช้ใหม่เนาะ เข็มอันนี้ก็ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องนั้นก็เก็บทำความสะอาดได้ปกติเลยนะคะ เราก็เดือนหนึ่งทำครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอมาร์กหน้าก่อน เพราะว่ารู้สึกว่า หน้าแดงมากเลยนะคะ ตอนนี้ อะไรเหมือนฉันโมโหแล้วหน้าแดง คนเราโมโหแล้วก็ไม่หน้าแดงขนาดนี้นะ ป้ายสักหน่อยนึงอ้อ ค่อยรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าหน้ามันจะออกร้อนๆหน่อยนะคะ หลังทำ เพราะว่าผิวมันก็มีอาการ burn ด้วยนะคะ โอเค มาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะ แนะนำให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที หรือ สิบห้า นาทีก็พอนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วนี่ก็เป็น finish look ของเรานะคะ ไม่ใช่ finish look ของการแต่งหน้า แต่เป็น finish look ของการทำ micro needling นั่นเองนะคะ ก็จะแดงแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้เราเอามาสก์ออกไปแล้วที่ว่ามาร์กเพื่อให้ความชุ่มชื่นเพื่อใบหน้าได้กลับมาสว่างสดใสนะคะ เป็นการปลอบประโลมผิวหลังทำทันทีเนาะ ก็แนะนำเป็นมาสก์อะไรก็ได้ที่แบบช่วยปลอบประโลมผิวหลังจากทำทรีทเมนต์ที่ทำลายผิวหน้าแบบนี้นะคะ อ่าโอเคสำหรับใครที่อยากทำนะคะ คณาก็ได้แปะลิงก์ของอ่าที่สั่งซื้อเจ้า ด็อกเตอร์ Pen ตัวนี้ไว้นะคะ ที่ description ด้านล่างนะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากทำนะคะ ก็แนะนำว่าให้หาวันว่างๆ แบบว่าวันหยุดยาวหรือแบบเสาร์อาทิตย์ที่ไม่ได้เจอคน เพราะว่าหน้ามันก็จะแดงแบบเนี้ยไปประมาณสัก สองสาม วันนะคะ วันที่สี่ก็คือจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนจบ และเดี๋ยวเราจะกลับมาทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนั่นเองค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ของช่อง Kana Shine ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตาม TikTok ไปติดตาม Facebook ดีไหมนะ เอาเอาแค่ TikTok แล้วก็ subscribe YouTube ก็เพียงพอนะคะ หรือถ้าอยากจะมาติดตามชีวิตส่วนตัว Facebook YouTube ก็มาดูได้นะคะ ก็จะโพสต์อะไรไร้สาระหน่อยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หน้าแดงๆแบบนี้ก็ก็ต้องขึ้น บี ที เอส กลับบ้านนะเนาะ แต่ก็ชินแล้วล่ะ ให้เขาคิดซะว่า เออ เราไปทำสวยมา จะได้แบบว่าให้คนแบบตะลึงงานสักหน่อยหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็แดงแดง แดง ในกล้องไม่แดงเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านี้แดงมาก ใครส่งอะไรมาให้แดดดี้